ปริตวานะเมตังสเมตาปทาน ตา อวิคิตจิตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเต จันตลิเควิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะกหะเน เคหะวัทุมหิเขต เต ภูมาจายันตุเทวาชละทละวิสเม ยะขะคันทพนาคา เตทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจะนัง สาทะโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมปทาน ตา
จักขุมา
โม หะมะลาปะกาโท สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมันชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทันจวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุธัมโมทัสโชโยวิยตัสสะสัตุทาเสสิโลกัสสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมทราสธาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทาลังอุปสันตตาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปัวปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมศิรทิทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ
สัมพุทเท
อัตเวสัญจะทวาทสัญจะสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุวิสติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะวุตรสเตอัตจตาลิสสหัสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สะโต
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธศีลทิติโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสวะตุตยาสปินะโมการาปภาเวนวิคาชันตุปัตถวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนวิธิมิโหมิเตชวา
หูเทวา
มนุสาจะมังคลานิอจินตยุงอากังขมานาโสธานังปรุหิมังคลมุตตมังอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเปจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทาราสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอ ตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยัญจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ
ยังกินจิวิตัง
อิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสาทานเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหลาตามุทานิพุติงปุญชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวสมิงเต ขีนปีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุกลณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชุจะสุอุชุจะสุวโจจะสมุตุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุปโลจะอาปกิจโจจะสัลลหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโปกุเลสุอนันุคิโตนะจะโกทังสมาจเรกินจิเยนวินโยปเรอุปวัตายโยนสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกตุลาทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเปตนาติมันเยตกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสตุขมิชัยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตมิโตเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิธมาอุทิทินจานุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังนะหิชาตุคัมปสายังปุณเรติ
วิรูปาเคหิเม
เมตังเมตังเอ ราปเทหิเมชาปยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาตะเกหิเมเมตังเมตังทิปาตะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวราสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตปฏิอุณานาภิสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา นัง
อุเทตยัญจักขุมา
เอกราชาหริสวรรโนปตวิปปาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปตวิปปาสังตยาชกุตาวิหเรมุติวสังเยพระมนาเวทกุสาปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปตวิปปาโสตังตังนะมาสามิหริสวรรณังปตวิปปาสังตยาชกุตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทกุสาปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวาโมโร วาสมกาปยิ วิปัสสิสนมาตุจาคุมันตาสสิริมโตสิกิสปินามาตุสัพพพุทธานุกัมปิโนเวสปุสนมาตุนาหาตกาสตปาสิโนนามาตุกกุสันทาสมารเสนาปมาติโนโกนาคมนาสนมาตุพรามนาสหุสีมโตกาสปัสสนมาตุเวปมุตตาสสะปฏิอังคีรสัสนมาตุสัพยปุตตาสสิริมโตโยอิมังธัมมมเทเสสิสัพพทุกขาปโนทนังเยจาปินิพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตาวิตสารธาหิตังเทวมนุสานังยังนามาสันติโคตมังวิชาจารณสัมปันนังมหันตังวิตสารทังวิชาจารณสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันติ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโลกหิโตทีปังกโรชุตินทโรโกทัญโยชนะปาโมโคมังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตลติวัตโนโสภิโตคุณสัมปันโนอโนมัทาสีชนุตโมปตุโมโลกปัจโจตัวนารโทวรสารถิปตุโมตโลสัตตสารโรสุเมโทอาปติโภคโลสุชาโตสัพพโลกาโคปิยทาสีนราสโพอัตถาสีการุณิโกธรรมทาสีตโมนุโตสิทธาโตอัสโมโลเกติโสจวัตตังวโรปุโสจวรโทพุทโธวิปัสสิจะอนุปโมสิขีสัมปหิโตสัทธาเวสปุสุขทายโกกกุสันโตสัตตวาโหโกนาธมโนรนันชโหกัสสปุสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงทโว ติ ยโตหังปะคินิอริยายชาติยาชาโตนาภิชานามิสันจิจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติคาภัสสะโพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจตถาปเรสมาตุเปขโพชังคาสเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมทาคาตาภาวิตาภหุลิกตาสังวาตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนะโทโมคคัลลานันจะกาสพังคิลาเนทุขิเตติสวาโพชังเคสัตเทสยิเตจะตังอภินันติตวารโรคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนะภิปิริโตจุนทาเทเรนะตัญเยวพนาเปตวานาสาธรังสัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาโวทาสิธานโสเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาเตนานัมปิมเหสินางมาคาหัตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทา อัตถิโลเกศีลกุโณสัจจังโสจายนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตรังอาวาชิตวาธรรมพลังสริตวาโภภเกชิเนสัจพลมวาสายสัจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปัตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉลิโตสิขีวาเจสิโส ลสกเรสานิอุตกัมปตวายถาสิขีสาเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมี ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ
สากตวา
พุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาอุปสเมนตุเตสกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสมนังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเตนะติเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุตุรัตนังพุทธสมังนาทิตาสมาโสทิภวันตุเต ยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิธังปุถุรัตนังธัมมสมังนาจิตาสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิธังปุถุรัตนังสังฆสมังนาจิตาสมาโสทิภวันตุเต
ทุกขปัตตา
ชนิทุขาพยาปัตตาชนิพยาโสกปัตตาชนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาจันตุเทวตาคตา
สัพเพพุทธา
พลาปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโส